Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือหลักๆก็คือไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้นะครับ เพราะว่าขาที่ยึด สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ใช้กาวหยอดมาก็ติดไม่อยู่นะครับ แล้วก็มีSenserHr rate ที่มีปัญหานะครับ ที่ติดไม่ครบ สาม ดวงนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะซ่อมหรือไม่ซ่อมนะครับ ชุด SenserHr rate แต่อันนี้ชุดฝาหลังนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ซึ่ง กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ มาพร้อมชุดปุ่มกดคัดเกรดมานะครับ เอาให้เหมือนใหม่ ดีที่สุดนะครับ ก็ตรงนี้ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ